ทนายเดชากิติวิทยานันท์วิจารณ์สังคมไทยไม่ค่อยนิยมความซื่อสัตย์ขนาดเป็นนายกรัฐมนตรียังตระบัดสัตย์ได้เป็นเพราะมีพ่อเป็นอดีตนายกได้เป็นผู้ทรงอิทธิพลก็เพราะบารมีพ่อพ่อทำเรื่องไม่ซื่อสัตย์ทุจริตคอร์รัปชันสุดท้ายก็ให้ลูกมาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อขณะที่ต่างประเทศไม่มีพฤติกรรมเช่นนี้ส่วนใหญ่ผู้นำล้วนแล้วแต่มาจากความรู้และความสามารถของแต่ละคน
นะไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีก็ตบัดสัตย์ได้เป็นนายกเพราะตบัดสัตย์ นะได้เป็นนายกเพราะ อะไรความรู้ความสามารถไม่ใช่เพราะอะไรพ่อเราเคยเป็นอดีตนายก พ่อเราเป็นไม่ได้เพราะอะไรเพราะพ่อเราติดคุกคดีทุจริตคอร์รัปชันก็ให้ลูกสาวมาเป็นอย่างเงี้ยมันในต่างประเทศไม่มี ต่างประเทศไม่มีในญี่ปุ่นก็ทุกคนก็ต้องมาจากความรู้ความสามารถไม่ใช่มาจากพ่อ นะพ่อตั้งให้อะไรต่างๆเนี่ยพอตั้งเสร็จปุ๊บอายุน้อยที่สุดโอ้โหกลายเป็น ยังไม่บริหารประเทศเลยกลายไปเลยผู้ทรงอิทธิพลที่สุดใน100คนในโลกโอ้โห เป็นแค่ลูกสาวนักโทษชายทักษิณนะครับ ยังบริหารประเทศยังไม่มีผลงานเลยนะอ่านผิดอ่านถูกครับ ยังไม่ถึง1เดือนเลยครับกลายเป็นผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกอินฟลูเอนเซอร์เลยนะพูดง่าย influence นะครับ นะฮะคิดดูครับ เข้าบริหารประเทศนะครับไม่เคยมีความรู้ความสามารถประสบการณ์อะไรเลยครับเข้ามากลายเป็นผู้ทรงอิทธิพลเพราะอะไรอาศัยบารมีของพ่อก็อดีตนายกทักษิณอดีตนักโทษชายทักษิณก็ว่ากันนะ คือประเทศเรายอมรับได้นะแปลก นะคุณพ่อนายกก็เคยติดคุกคดีทุจริตคอร์รัปชัน นะน้องสาวคุณพ่อคุณอาก็หนีคดีทุจริตคอร์รัปชันแต่ลูกหลานก็ยังสามารถเป็นนายกได้ก็คือประเทศไทยเราเป็นไงรับได้ นะเข้ามาก็ไม่มีอะไรแล้วครับนั่งอ่านโพยอ่านผิดอ่านถูกไปเรื่อยครับนี่ไปที่โดฮากาตาร์ ก็ไปอ่านเป็นโดฮาไปเลย นะดีไม่อ่านเป็นชาชาชาไปเลยโดฮาชาชาชาสามชาไปเลยนะครับ แล้วก็นั่งอ่านแท็บเล็ตครับ ไปแนะนำตัวไป กล่าววิสัยทัศน์ของประเทศก็นะ <coughs> อ่านแท็บเล็ตอยู่นะก้มหน้าก้มตา พอพี่น้องประชาชนเข้าไปแซะไปแซวหน่อยก็ไปแคปเข้ามาแขวน นะครับทางโซเชียลหรือทาง อินสตาแกรมหรือทางอะไรเนี่ยผมไม่แน่ใจแล้วก็แซะประชาชนเขาบอกเนี่ย ในสมองมีสติปัญญาบ้างไหมพัฒนาตัวเองหน่อยทำการบ้านบ้างไม่ใช่ไปนั่งก้มหน้าอ่านแท็บเล็ต นายกออกมาสวนเลยนะครับ นะใครๆก็ทำครับ นะแล้วก็นะเปิดใจให้กว้างชีวิตจะได้มีความสุขอ้าวดันไปแซะประชาชนและดันไปสอนประชาชนนะครับ เราเป็นนายกรัฐมนตรีใครไม่เห็นด้วยปุ๊บนะเราก็ฟังครับความเห็นต่างไม่ต้องไปแซะก็ไม่ต้องแขวนเขาหรอกนะเอาเขามาแขวนเลย การอ่าน speech ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ไม่ใช่ก้มหน้าก้มตาไม่ได้มองหน้าผู้นำเลยนั่งอ่านแม่งเลย นะแบบเนี้ยมันไม่ถูกต้องมันอายเขา นะครับ นะเวลาเขาจะอ่านอะไรอย่างสมมุติเราได้รับเชิญไปอ่าน speech เราก็ก้มบ้างเงยบ้างไม่ใช่อ่านแม่งตลอดเลยเงี้ยมันก็เสียบุคลิกเนี่ยเขาก็มองว่าในสมองเราไม่มีสติปัญญาเลยเหมือนที่ประชาชนเขาแซะ ถ้าเราพูดภาษาอังกฤษไม่เก่งอย่างผมเนี่ยก็พูดไม่เก่งและพูดไม่ค่อยเป็นด้วย พูดได้อย่างเดียวนะ yes yes no okay cigarette yes no okay cigarette พูดได้แค่นี้ผม เพราะผมเป็นคนบ้านนอก เราไม่เป็นเราก็เป็นไงเอาล่ามไปพูดเลยนั่งเงยหน้าไปเลยอยากพูดอะไรต่างนะแล้ววิสัยทัศน์ของประเทศหรือแนวคิดของประเทศเราแล้วก็ท่องไปค่ำคืนก็เลี้ยงลูกไปแล้วก็ท่องไปเรื่อยๆนะครับ เราไม่จำเป็นต้องมานั่งก้มหน้าอ่านนะครับเราก็ใช้ล่ามครับประธานาธิบดีประเทศอื่นเขาก็ใช้ภาษาท้องถิ่น เขาก็ไม่จำเป็นต้องใช้ภาษาอังกฤษนะ เราอย่าไปเขาเรียกอะไร นะอย่าไปดัดจริต นะใช้ภาษาอังกฤษทั้งที่เราก็ไม่ถนัด นะครับแล้วก็ไปนั่งก้มหน้าก้มตาอ่าน มันก้มนานไปอ่ะมันก็ดูแล้วเหมือนเราไม่มีความรู้อะไรอ่ะ นะ พี่น้องเขาอะไรต่างๆก็ต้องเก็บไปคิดไม่ใช่ไปแซะประชาชนเอาประชาชนมาแขวนอันนี้ก็ฝากไปถึงนายกคุณหนู นะครับว่าเรา สัญญาณไม่ดีไม่รู้เพราะอะไรนะฮะ อาจจะสัญญาณเน็ตไม่ดี เวลาพูดการเมืองแล้วสัญญาณแม่งก็จะเริ่มอ่อนไปเรื่อยๆ นะเหมือนคนปัญญาอ่อนอะไรเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นนายกก็โดนแซะโดนอะไรต่างก็ต้องกลับไปปรับปรุงตัวไม่ใช่เอาประชาชนไปแขวนนะครับ นะเข้าใจนะ ผมเองก็ห่วงใยประเทศถ้าเกิดนายกเราสมมุติว่าเป็นคนไม่ฉลาด ความรู้อะไรไม่มีวันๆแม่ก็แต่อ่านแต่โพยมันก็ดูกระจอกอะดูเหมือนไม่มีสติปัญญาแล้วจะนำประเทศไปได้ไหม ประชาชนก็ต้องนั่นน่ะคุณสุทธิชัยหยุ่นก็ยังบอกเลยถ้าเราไม่เก่งภาษาอังกฤษเราก็หาล่ามมาไม่เห็นเป็นไรนะเขาก็ไม่ได้บังคับว่าเราต้องพูดภาษาอังกฤษ พลเอกประยุทธ์เข้าไปเขาพูดไม่รู้เรื่องก็พูดภาษาไทยไปไม่ต้องมานั่งก้มหน้าอะไร มันไม่ใช่ภาษาพ่อภาษาแม่เรา ประเทศญี่ปุ่นนี่เขาก็ นะ <coughs> ไม่ได้สนใจภาษาอังกฤษเลยผมไปเนี่ยมันเราไปพูดภาษาอังกฤษเขาก็ฟังไม่รู้เรื่อง แล้วเขาก็ไม่เห็นมีอะไรที่ต้องอายต้องเอ่ยเลย นะเขาไม่สนใจเลยญี่ปุ่นเนี่ยไป นะ เราคุยกับเขามันก็พูดภาษาญี่ปุ่นไป นะครับนะอาริกาโตะอะไรก็ว่าไปไซโยนาระอะไรก็ว่าไปเขาไม่สนใจเพราะนั้นเนี่ยนายกแพทองธารนะครับถ้าเราไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับ นะครับเราก็พูดภาษาไทยครับแต่ต้องทำการบ้านนะเพราะเราเป็นนายก เราไม่ใช่หุ่นเชิดถ้าเราเป็นหุ่นเชิดเราว่าวันๆก็แล้วแต่พ่อให้ทำอะไรไอ้อย่างนี้มันก็น่าละอายประเทศเราก็ขายหน้าไปก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยความรู้นะครับก็ฝากนะครับ ทุกคนก็ห่วงประเทศเขาไม่ห่วงนายกหรอก จะเป็นจะตายก็ช่างเธอเถอะ นะครับก็ไม่ได้ห่วงก็ห่วงประเทศชาติ ประเทศชาติ <coughs> จะชิบหายอ่ะ ถ้าเรามีนายกที่ไม่ฉลาดประเทศชาติเราก็ชิบหายนี่ก็ฝากไว้เรื่องการบ้านการเมืองอีกเรื่องก็เรื่อง นะพลเอกพิสารหรือพลโทพิสารอะไรอ่ะที่เป็นสสพรรคเพื่อไทยอ่ะ นะครับคดีมันจะขาดอายุความแล้วศาลออกหมายจับอ่ะ นะครับและเหตุใดนะครับ นะประธานสภาหรือรองประธานสภาของพรรคเพื่อไทยอ่ะทำไมอนุญาตให้เขาลาเดินทางไปต่างประเทศทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าศาลเป็นไง ออกหมายจับ แล้วมันจะขาดอายุความภายในวันที่เท่าไหร่25 ตุลาหรือไงอ่ะ นะครับแล้วเนี่ยแล้วไปต่างประเทศเลยไม่กลับเลย พฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยเป็นการ ฝ่าฝืนจริยธรรมหรือเปล่าเรารู้อยู่แก่ใจนะครับท่านรองประธานสภาเนี่ย นะครับอนุญาตให้สส ซึ่งเป็นจำเลยตามหมายจับเนี่ยเดินทางไปต่างประเทศได้ไงอ้างไปรักษาตัว รู้อยู่แก่ใจว่ามันเป็นการหลบหนีหรือเปล่านะครับ อันเนี้ยผมว่าเดี๋ยวก็ต้องโดนร้องเรียนเรื่องฝ่าฝืนจริยธรรมเนี่ย พอร้องเรียนไปที่ปปช.ก็ส่งศาลฎีกาก็อาจจะโดนไปไง ตัดสิทธิ์ในการเป็นสสตลอดชีวิตเลยนะ พี่น้องคิดยังไงรู้อยู่แล้วว่าไอ้สส พรรคเพื่อไทยคนเนี้ย พลโทหรือพลเอกพิสารอะไรเนี่ย นะเป็นจำเลยคดีตากใบอ่ะ นะแล้วคุณอนุญาตเนี่ยเขาลาไปได้ยังไงล่ะ พี่น้องประชาชนคิดยังไงล่ะ นี่ก่อนนะ อนุญาตให้พลโทพิสารลา หมายจับ เดี๋ยวดู เนี่ย ภูมิธรรมก็บอกให้พิสารมอบตัวในคดีตากใบแต่พิเชษดันไปนะเซ็นอนุญาต ให้ลาไปรักษาตัวในต่างประเทศใช่ไหมตามข่าวที่ผมดูนะ ลาประชุมสภาถึง30 ตุลาเนี่ย ละอนุญาตให้ลาได้ไงตัวเองก็รู้อยู่แล้วเขามีหมายจับใช่หรือเปล่า พฤติกรรมดังกล่าวเป็นการช่วยเหลือผู้จำเลย ตามหมายจับของศาลหรือไม่ช่วยหนีคดีตากใบหรือไม่อันนี้เป็นเรื่องที่น่าคิดนะ ตัวเองเป็นถึงรองประธานสภา นายพิเชษ นะครับ น่าคิดนะ คุณรู้อยู่แล้วเขามีหมายจับทำไมคุณไม่ส่งตัวและสุดท้ายก็เป็นไงให้ลาประชุมไปถึง30 ตุลามันก็ขาดอายุความอ่ะ นะมันขาดอายุความถ้าจำไม่ผิดนะขาดอายุความ25 ตุลา ให้ลาประชุมไปได้ไงอ่ะ นะหลังศาลรับฟ้องคดีตากใบเพียง3 วัน นะคนลากับคนอนุญาตรู้เห็นเป็นใจกันหรือเปล่าพรรคเดียวกันเนี่ย นะครับรู้เห็นเป็นใจกันหรือเปล่าครับ นะครับ เนี่ยพลเอกพิสารเนี่ยครับอดีตแม่ทัพภาค 4ปัจจุบันถูกออกหมายจับโดยศาลนราธิวาสเมื่อ3 ตุลาปี 67นะครับ แบบนี้มันยังไงนะครับ แล้วก็มีนายทหารนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่โดนออกหมายจับก็เป็นไงหาตัวไม่เจอครับ ก็แสดงให้เห็นว่าใครถ้ายืนเคียงข้างอยู่กับผู้มีอำนาจตำรวจหาตัวไม่เจอตำรวจจับไม่ได้ แต่ถ้าเกิดคนนั้นเกิดเป็นสสฝ่ายค้านน่ะตำรวจหาเจอไหมเจอแต่ถ้าเป็นสสฝ่ายรัฐบาลตำรวจหาเจอไม่เจอฝากรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและกำลังจะได้เป็นผบ.ตร.ตัวจริงในวันพรุ่งนี้ก็คือพี่ต่ายหรือพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ นะครับคนนี้นะครับ ไม่ต้องเดาครับคนนี้ได้เป็น 100% อยู่แล้วครับ นะได้เป็นผบ.ตร.คนต่อไป 100% ทั้งเรื่องอาวุโสถึงความรู้ความสามารถประวัติไม่มีบัญชีม้าไม่ได้เป็นเจ้าของเว็บพนัน ลูกน้องไม่ได้ใช้บัญชีม้า นะครับไม่ได้ข้ามหัวอะไรใครมาก็คือนะได้เป็นผบ.ตร. 100% ไม่ใช่ 99 ไม่ต้องเดาครับบางคนบอกเดากันไปเดากันมาไม่ต้องเดาแล้วครับคนนี้ 100% ครับ พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชร นะครับ นะ เนี่ยแหละครับนะพอรู้แล้วว่าศาลรับฟ้อง แล้วให้เขาลาทำไมครับ ให้เขาลาทำไมนะให้ลาไปเนี่ย เลยอายุความทางอาญาตัวเองก็มีความรู้อ่ะเป็นรองประธานสภาคุณพิเชษฐ์หลายคนตั้งคำถามว่า คนอนุญาตลากับคนลาเนี่ยอยู่พรรคการเมืองเดียวกันรู้เห็นเป็นใจกันหรือไม่มีส่วนช่วยในการหลบหนีคดีหรือไม่พี่น้องคิดอย่างไรช่วยกันแสดงความคิดเห็นพี่เดกลับมาแล้วอยากจะให้พี่น้องช่วยกันพิมพ์ครับ พี่น้องประชาชนคิดอย่างไรกับประเด็นที่พี่เดพูด นะครับคุณรู้อยู่แล้วศาลรับฟ้องอ่ะ แล้วคุณให้เขาลาทำไม นะครับเนี่ย นะครับเนี่ยปรากฏว่าอะไร อนุญาตหลังศาลรับฟ้องเพียง3วันและให้ลายาวไปถึง30ตุลา67หลังคดีหมดอายุความ ก็เท่ากับว่ากลับมาก็เป็นสสได้เหมือนเดิมเหรอครับ ควรจะเป็นสสต่อไปหรือไม่ถือว่าฝ่าฝืนจริยธรรมหรือไม่คนแบบนี้เหมือนกับรัฐมนตรี นะคนหนึ่งครับ ก็เป็นผู้ต้องหาคดีทุจริตคอร์รัปชันอนุญาตสร้างคอนโดแถวแหลมบาลีไฮที่พัทยา นะบ้านใหญ่ อันนั้นก็เหมือนกันครับ หลบหนีไปเขมรไม่มีใครจับกลับมาอีกทีขาดอายุความพอขาดอายุความเอาตัวมาส่งศาลศาลก็ต้องยกฟ้องเพราะเมื่อขาดอายุความ สิทธิ์ในการดำเนินคดีอาญาระงับ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา นะครับ เท่าไหร่39นะเดี๋ยวเปิดนะเปิดก่อน นะครับ มาตรา39วงเล็บ6สิทธิ์นำคดีอาญามาฟ้องระงับเมื่อคดีขาดอายุความเนี่ยนะ พี่เดให้ความรู้กันเต็มที่นะใครเรียนกฎหมายกับพี่เดได้ไหมไงฉลาด นะหญ้าไม่ต้องแดกกันแล้วแดกข้าวกันแล้วครับ หลายคนยังแดกหญ้ากันอยู่แต่พอฟังรายการพี่เดแล้วก็ไป แดกข้าวกันอย่างเดียว นี่ครับดูเปิดเลยครับให้ความรู้ เชื่อพี่เดเพราะอะไรพี่เดเรียนมา กูเรียนมาจนอายุ60กว่าแล้ว61 62แล้วเนี่ยนะครับ61แล้ว นี่แหละครับ มันก็ทำให้เห็นว่าไอ้พรรคเพื่อไทยนี่ยังไง ทำไมแต่ละคนพอมีคดีหนีคดีไปอยู่ต่างประเทศหมดเริ่มตั้งแต่นายทักษิณชินวัตร หนีคดีไปจนโดนถอดยศ นางยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็หนีคดีทุจริตคอร์รัปชันตอนนี้ก็เหลือแต่ลูกสาวนี่แหละครับ ว่าจะหนีคดีหรือไม่อย่างไรแต่ตอนนี้คงยังไม่หนีคดีแล้วอ่านโพยอย่างเดียว นะครับประเทศเราก็ยอมรับได้นะครับนะและเนี่ยนะครับพลเอกอะไรเนี่ย ก็ได้รับการอนุญาตให้ลาไปจนคดีขาดอายุความครับ นะตัวเองก็รู้อยู่แก่ใจหรือไม่มันควรจะต้องถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่องจริยธรรมหรือไม่พี่น้องว่ายังไงนะครับช่วยกันแสดงความเห็นเยอะๆนะครับ นะ ผิดมาตรา157หรือไม่ นะครับ พฤติกรรมเหมือนนายใหญ่จันทร์ส่องหล้าหรือไม่นะครับ แย่หรือไม่แก้กฎหมายไม่มีอายุความได้ไหมนั่นน่ะสิก็ควรจะแก้กฎหมาย ไม่ต้องมีอายุความ มามันจะได้หนีไปตลอดชีวิตไปเลย บางคนศาลจำคุกแล้วมันก็ยังกลับมาลดโทษแล้วก็ไม่เข้าคุกอย่างเช่นคุณทักษิณเนี่ย นอนโรงพยาบาลตำรวจแค่เท่าไหร่6 เดือนเรียบร้อยอ่ะ ควรโดนจริยธรรม พี่เดรับเงินชรายังเลยยังไม่มีเวลาเลย เราก็ไม่ใช่คนยากจนแล้วยังไม่ได้ไปรับเลยนะครับ นะฮะ พี่เดน่าจะไปยื่นจริยธรรมเราไม่ใช่พี่เดไม่ใช่นักร้อง พี่เดเป็นอินฟลูเอนเซอร์มีหน้าที่ให้ความรู้กับประชาชนไม่ได้เป็นนักร้องอะไรต่างพี่ไม่ได้หากินกับรับจ้างร้องเรียนมันมีพวกอาชีพรับจ้างร้องเรียนอยู่แล้วทั้งในกรุงเทพต่างจังหวัดเยอะแยะ บางคนก็ร้องไปร้องมาก็เงินไปติดรั้ว นะเพราะว่าร้องทุกวันไม่มีอาชีพอื่นมันก็ต้องรับจ้างร้องตบทรัพย์บ้างอะไรบ้างนะร้องไปตบทรัพย์ไปร้องไปไถไปเดี๋ยวนี้มันเยอะ นักร้องในประเทศไทยที่มันร้องเรียนแล้วร้องฟรีทำเพื่อชาติทำเพื่อประชาชนมันก็มีแต่มันมีน้อย ส่วนใหญ่มันก็หาประโยชน์ นะบางคนก็เป็นครูบาอาจารย์ทำตัวเป็นนักร้องเสือกเรื่องคนนั้นคนนี้เขาตอนเช้าไปร้องเรียนเสือกเรื่องเขาตอนบ่ายก็ขายอะไร ขายครีมบ้าง ขายผลิตภัณฑ์บ้างก็คืออะไรทำตัวเป็นนักร้องจะได้ดังเพราะก็รู้ว่าโอ้โหเราเป็นคนดีนะชอบร้องเรียนทำเพื่อชาติพอบ่ายก็ขายผลิตภัณฑ์แบบนี้ก็มีเป็นครูบาอาจารย์ก็มี คือสมัยนี้มันก็ต้องแบบอะไรแฝงๆอะรับจ้างร้องเรียนเป็นข่งเป็นข่าวไป มีสงมีแสง นะครับคนดีๆมันก็มี แต่คนเร็วๆแม่งก็เยอะรับจ้างร้องเรียนรับอะไรต่างๆร้องสักพักนึงเดี๋ยวเขาโอนเงินมาก็เงียบไปพอเงียบไปก็ไปเปลี่ยนเรื่องใหม่ วันๆที่มันไปร้องมาไม่มีใครติดคุก นะครับนะร้องแล้วรวย บางคนก็ได้รถเบนซ์บางคนก็ได้เงินได้บ้านเยอะ นะครับ พวกนักร้องในรายได้ดีบางคนร้องแม่งทุกวันเลยถามว่าอาชีพมีไหมไม่มี นะแล้วอยากจะถามแล้วพวกมึงอยู่กันได้ยังไงนะครับ เนี่ยนะครับเนี่ยก็นักร้องในประเทศไทยเป็นไงพี่เดไม่ได้ทำงานในประเภทนั้น ชอบพี่เดพูดตรงไปตรงมาใช่ครับผมตรงไปตรงมานะครับ ศรีสุวรรณไปไหนครับอยู่บ้านครับ ศรีสุวรรณทำไมเงินไปติดรั้วครับอ๋อถูกใส่ร้ายครับพี่ศรีบอกมีคนใส่ร้ายผมและเสียงคลิปเสียงต่างๆที่เขามีการบันทึกเสียงแล้วครับ นะครับ กับเมียอธิบดีกรมการข้าวอ๋อผมถูกดักฟังครับนะครับ แล้วพี่ศรีได้ทุจริตอะไรต่างๆไม่ครับนะครับผมถูกใส่ร้ายครับ รับจ้างด่าก็มีรับจ้างด่าก็ถูกดำเนินคดีอยู่ นะครับรับจ้างด่าชาวบ้านเขา นะ <coughs> นะแล้วก็เสร็จแล้วก็พอโดนเขาด่ากลับบ้างอะไรบ้างก็หาว่ารังแกคนแก่ รังแกคนบ้าบ้าง
Music.